เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านแล้วนะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับนานนะครับผมฝากพี่ป้อมเคยรีวิว biswap ว่าตอนนี้น่าสนใจไหมหรือเปล่าครับขอบคุณครับเราไปดู biswap กันดีกว่านะครับผม biswap อยู่ตัวไหนเอ่ย DeFi Llama DeFi Llama แป๊บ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  biswap BSW ระดับแรงอยู่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ biswap อยู่ในระดับ600 ล้านไม่ใช่เหรอ น่าจะอยู่ใกล้ๆนี้ หาแป๊บหนึ่งนะสายตาก็ไม่ดีbiswap อยู่อันดับ 63 นะครับผม โดยใช้ระบบ Binance Smart Chain นะ โอ้เช็ดอะไรกลับเนี่ย ในการเติบโตนะครับผม 63 biswap 63 1 วันมีการเปลี่ยนแปลง1 เดือนมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับผม ถือว่าเป็น รูปแบบที่บวกขึ้นนะ ไหนว่า 63 หาไม่เจอ มูลค่าของมันสูงนะครับ600 ล้านนี่ถือว่าสูงมาก มูลค่าต่อเดือนเพิ่มขึ้น 80% นะครับผม หลาย ๆ ตัวลดลงนะ ซึ่ง biswap ก็ดูทรงว่ามีคนใช้งานเยอะพอสมควรนะครับผม จากการใช้งานแล้วก็การ staking นะครับผมอยู่ที่139 ล้านนะครับผม เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูก็ลองเข้าไปดูได้นะ มันเป็น biswap ที่เป็น first decentralized exchange platform นะครับผมที่เขาพยายามบอกตัวเองว่าเป็น first ในด้านนี้นะครับผมใน market ที่ มีการอ้างอิง system นะครับผมหรืออ้างอิงระบบนะฮะ แล้วก็รูปแบบแพลตฟอร์มที่มี transaction fee ที่ต่ำนะครับผมหรือก็คือการแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับหรือไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวนะลบทิ้ง เกะกะไว้รังเนี่ย Twitter นะครับผมไปที่ Twitter คือหลายครั้งอะผมอยากจะพยายามบอกว่าคือเวลาคุณจะเข้าไอตัว biswap นะครับผมแล้วก็ จะเข้าอะไรมันก็ตามอ่ะจำเป็นต้องดูในส่วนของ เว็บไซต์มันด้วยนะครับผมแล้วก็บางทีอ้างอิงจาก Twitter มันเป็นหลักก็ดีนะครับเพราะบางครั้งเนี่ย ระบบในการที่จะเข้าถึงมันเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะบางครั้งเนี่ยเข้าเว็บไซต์ Google เฉยๆเนี่ย ซวยไม่รู้ตัวนะครับอย่างเนี้ยมันเขียนว่า beware fake biswap เว็บไซต์ use only official site biswap .org เนี่ยอันนี้เท่านั้นนะครับวิธีการนะครับผมย้ำเสมอนะว่ากดไปที่ bookmark ของเรานะไอ้ที่ดาวเนี่ย เดี๋ยวนะเห็นดาวปะวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่เห็นดาวหรือเปล่า เออว่ะคุณจะไม่เห็นดาวแน่ๆเลย มันจะมีดาวอยู่ข้างบนนะครับผมที่มันเขียนว่า bookmark this tab นะครับผม อยู่ตรงมุมเนี้ยมุมขวาบนของคุณเลยเนี่ยมันจะมีอยู่นะครับผมลองกดไปนะเพราะเวลาคุณใช้งานคุณจะได้สามารถที่จะรู้ได้ว่าเอ้ยตัวนี้เป็นตัวจริงหรือเปล่าสามารถ connect wallet ได้นะครับ ตัว biswap นะครับผ่าน Certik Audit นะครับผมในระดับที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับผมแต่มูลค่าของมันก็ยังง่อยยัง <laughs> ดูพูดตรงไปตรงมาดีจริงๆเลย ยังดูง่อยอยู่นะครับผมคือราคาก็ไม่ได้แบบพุ่งสูงแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บขนาดนั้นนะครับผมแต่สกายเนี่ยก็โอเคนะระดับแบบ ถือว่าเป็น ตัวหนึ่งที่มีความสามารถนะใช้คำนี้ดีกว่านะครับผมที่จะแข่งขันกันอยู่ในตลาดนะ ปัจจุบันนี้การแข่งขันที่เขาพยายามจะทำนะครับผมแล้วก็พยายามเห็นอยู่ในช่วงก่อนนะครับที่เคยพูดให้ฟังนะก็คือ NFT staking นะครับผมหรือก็คือไอตัว NFT ที่สามารถเข้าไป ซื้อมันได้นะครับผมแล้วก็มา stake กันตรงนี้ได้นะครับหรือลอตเตอรี่นะครับผมที่เขาก็ยังทำอยู่นะฮะจนถึงทุกวันนี้นะครับก็คนติดตามลอตเตอรี่เขาเยอะเหมือนกันนะฮะสำหรับผมรู้สึกว่า ไอ้ตรงส่วนนี้เยอะจริงๆนะแล้วก็มีอันใหม่นะครับเป็น charity นะครับผมที่เป็น Humanity First Ukraine นะครับ ลิ้นพันกันอีกแล้วกู Emergency นะครับผมก็สามารถไป donate กันได้นะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในอนาคตของ biswap นะครับที่จะเป็น charity ที่ช่วยเหลือหลาย ๆ อย่างนั้นหลาย ๆ ประเทศนะครับผมไม่คงไม่ใช่แค่ <coughs> โอ้ยจามชิเป็นคงไม่ใช่แค่ ยูเครนเพียงอย่างเดียวนะครับ เป็นหมัดอีกแล้ว ช่วงนี้ระวังรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมอ๋อแล้วก็มี Launch Pool ด้วยนะครับผมในการที่จะสามารถที่จะเข้าไป stake BSW นะครับผมตัวเหรียญมันได้นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ APY ต่อปีอยู่ที่ 82%นี่ถือว่าใช้ได้นะครับผมระดับการล็อกไว้นะครับ ก็อยู่ที่ตัวคุณนะครับว่าคุณจะชอบแบบไหนนะครับ ก็ลองดูกันได้นะครับ เพราะว่าในอัตราการเติบโตของตัว เปอร์เซ็นต์ในการที่เราเก็บมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่ง IDO ของมันนะครับผม ปัจจุบันนี้ IDO ของมันก็ยังไม่ได้ ไหนนะขอดู Interactive แป๊บนึง อ๋อ ปัจจุบัน IDO ของมันก็ยังไม่ได้แบบเยอะอะไรขนาดนั้นนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้ทำให้เรา รู้สึกตอแตนะครับ <laughs> นะครับ เศร้าจังรู้สึกตอแต รู้สึกอันนี้ไปกับมันนะ ก็หลาย ๆ อย่างนะครับผมในตัวนี้มัน ถือว่าเป็นใช้คำว่าไงเนี่ยโปรเจกต์ที่ค่อนข้างครบวงจรนะครับผมว่ามีหลาย ๆ อย่างมี Exchange ภายในนะครับผมมีSwap Liquidity นะครับ Transaction ภายในนะครับผมมีฟาร์มภายในมี Launchpad Launchpool มี Pool มี IDO มี GameFi ทุกอย่างนะครับที่มันจะยัดใส่เข้าไปได้นะครับ คือเอาง่ายๆ biswap พยายามเอามาแข่งขันกับ Pancake Swap นะครับ แค่นั้นนะง่าย ๆ นะครับผม ก็ ถ้ามองถึงการเติบโตของมันณปัจจุบันนี้นะครับผมมองในทิศทางบวกนะ อันนี้ผมรู้สึกว่าผมมองในทิศทางบวกจริงเพราะรู้สึกการแข่งขันของมันเนี่ยยังอยู่ในช่วงต้นๆนะครับผมยังไม่ได้เป็นว่าห่างไกลถึงความเป็นจริงขนาดนั้นนะถามว่า DEX เนี่ยพวก Decentralized Exchange พวกนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับคนที่ใช้เยอะไหมนะครับผมคือ คนอ่ะ ยิ่งเข้าไปสู่ในโลกคริปโตมากเท่าไหร่นะครับพวก Decentralized พวกนี้เนี่ยมันจะยิ่งเติบโตขึ้นได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับคือการแข่งขันมันจะแข่งขันด้านแบบเปอร์เซ็นต์บวกลบประมาณนี้แหละครับผมใครมากกว่าใครน้อยกว่าก็จะดึงกันไปดึงกันมาประมาณนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้แบบทำให้ หายไปจากตลาดนะไม่เหมือนกับเกมนะครับผมซึ่งเกมอ่ะคนเล่นมันน้อยสุดท้ายมันหายไปจากตลาดนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆครับผมสำหรับ biswap นะครับผมเดี๋ยวนะ ผมขอไปหานี่ก่อนผมหาไม่เจอ G Swap ใน CoinMarketCap เจอเจอเจอ เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้เพิ่มเติมให้ดูนะครับผมเพื่อเป็น ข้อบ่งชี้เพิ่มเติมนะ ราคาเหรียญจากเดิมนะครับผม biswap ก็แกว่งน่าดูนะ สูงสุดอยู่ที่ all time high อยู่ที่ 1.84 นะครับผมบวกลบประมาณนี้แหละ ยังไม่ถึง 2 ดอลลาร์ดีนะ ถามว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่การเติบโตดีไหมผมยอมรับจากใจเลยนะว่า มันเป็นตัวหนึ่งที่เติบโตดีมากตั้งแต่ปี 2021 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม ในระดับต่อไปเนี่ยการเติบโตของมันอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นการคาดคะเนนะครับผมไม่อยากให้ไปลงทุนแบบเต็มร้อยอย่างนั้นนะซึ่งเป็นอันตรายต่อตัวคุณเองนะครับผม ถ้าเราเปรียบเทียบถึง มูลค่าคนที่ถือครองนะครับผม holder ที่ถือครอง120,000นี่ถือว่าเยอะนะ แล้วก็เป็นอันหนึ่งที่น่าประทับใจใช้คำนี้นะครับผมการที่ไอตัวคนใช้งานยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยตัว exchange มันก็ยิ่งเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ตามระดับไปนะครับผม และอีกครั้งนะครับผมที่ตลาดที่ถือที่มีการเทรดนะครับผมก็จะมีอยู่ในแบบ Binance นะครับผมมี BKEX นะครับผมก็มีนะครับผมแล้วก็ตัวมันเอง biswap นะ ในอนาคตคงมีการเติบโตขึ้นนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ผมดูทั้งหมดให้ฟังแล้วนะครับผมเป็นข้อวิเคราะห์นะครับผมให้คุณลองคิดดูนะว่าคุณชอบหรือไม่ชอบนะครับผมเป็นสิทธิ์ของคุณโดยเฉพาะนะครับไม่ใช่สิทธิ์ของผมนะ ซึ่งปัจจุบันนี้การเติบโตของมันจาก list ใน Binance นะครับผม ช่วง 21 มีนาที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีรูปแบบในเกมนะครับ Bet Fury นะครับผม Battle นะครับผม มีเกม Pirate World นะครับผมที่เป็น demo นะครับก็เดี๋ยวจะลองมา recheck ดูนะฮะอันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ ผมไม่ค่อยใช้ biswap อ่ะส่วนใหญ่ผมใช้ Pancake แล้วก็ เวลาผมใช้ผมก็ ทิ้งไว้เลยนะครับ ไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกับมันนะซึ่งเป็น ข้อเสียของผมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับอู้เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เอ้ยน่าสนใจเว้ยแต่ โอ้ย community ผมไม่ถึงว่ะ ผมไม่สามารถที่จะเข้าเป็น agent เขาได้ ยังไงก็ตามฝากติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ให้ถึง 5,000 นะผมจะพยายามเป็น agent เขา ก็นั่นแหละ คือเราก็ไม่ได้ไม่เราไม่สามารถจริงนะครับผมเพราะช่องเรามันแค่ 3,890 คนครับผม ก็เดี๋ยวจะเติบโตไปเรื่อยๆพร้อมกับทุกท่านนะครับผมมีอะไรก็สามารถที่จะให้ข้อคิดกันได้นะครับ ผมว่า คือทุกคำพูดของคุณมีความหมายสำหรับผมเสมอนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ